มาเลยจ้าพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ากับแม่พรนะจ้า มาติดตามเบิ่งแม่พรเด้อจ้ามาเบิ่งแม่พรเด้อแม่พรเล่นปลูกบอนสีเล่นอยู่นี่จ้า นี่แหละจ้า นี่คือบอนสีจ้า จักสีหยังจักเป็นหยังดอกแม่พรบ่ฮู้ เพิ่นว่ามันงามแม่พรละเสียมาปลูกลงเบิ่งจ้า แม่พรสิเปลี่ยนกระถางเลยจ้า จ้า ตัวนี้เพิ่นใบยาวแล้ว แม่พรก็สิ หาลักมาปักจ้ะ เลยจ้ามาเบิ่งน้ำกันเลยจ้า เนี่ยคนตกงานคือแม่พรเนี่ยนี่แหละจ้ะ เฮ็ดเล่นไปนี่แหละ เดี๋ยวฟ้าเอาออกแดดเด้อจ้าเอาไว้ในโฮมสักก่อน เดี๋ยวแม่พรเอาลักมาปักจ้ะแต่ลักมันมีอยู่เลยล่ะแต่มันต่ำ เอาลักสูงมาใส่จ้า เฮ็ดได้ไหนน้อต้นนี่ ปาดบ่ สิรอดบ่รอดเนาะอันนี้นะ นี่จ้า โอ้อันนี้เพิ่นเขียนแก้มมาบอกว่าไก่ชนจ้ะ เดี๋ยวแม่พรสิเลี้ยงลองเบิงมันสิเป็นแนวใดมันสิงามบ่ มันคือคูออกยัวๆแน่นี่ตัวนี้นะ <laughs> โอ้ ตัวนี้ซาก็เอาลงบ่เอื้อยเพิ่นส่งไปให้บ่ตัวนี้นะ เด้อจ้า มาเบิ่งน้ำกันเดี๋ยวแม่พรสิเลี้ยงเบิ่ง อีกสัปดาห์หนึ่งแม่พรยังสิเอามาให้เบิ่งอีก อย่าลืมเด้อจ้าติดตามแม่พรเด้อจ้า เด้อจ้า มาเบิ่งน้ำกันจ้าอย่าลืม ติดตามแม่พรเด้อมาเบิ่งแม่พรเล่น ปลูกบอนสีเฮ็ดเล่นนี่แหละจ้าตอนเย็นเย็น สงสัยเอื้อยส่งไปให้บอกให้นี่ได้ตัวนี้นะ อย่าลืมเบิ่งแม่พรเด้อจ้า มาเบิ่งน้ำกัน อย่าลืมกดติดตามแม่พรนะจ้า ขอบคุณค่ะ